กล่องมาจากแดนไกลนะครับ ได้รับความเมตตาจากเพื่อนท่านหนึ่ง เอ่อ มนุษย์ตะขาบแกะอะไร แกะ Asics Nimbus นี่เองนะครับ โอ้ ลิ้นยืดได้เยอะมากนะครับ ดูดูความนุ่ม มีความรู้สึกว่าไม่เหมือนโฟมอะไรเลยนะครับ จะบอกว่าเหมือน Nova Blast ไม่ใช่ เหมือน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็ไม่ใช่นะครับ มันโปร่งกว่า นุ่มนวล โปร่งแต่นุ่มนะครับ หนึบหนึบเพื่อนได้ส่งมาให้ผมได้ลองนะครับ Nimbus เป็นรองเท้าที่พรีเมียมจริงๆ อันนี้เป็นรุ่น Platinum ก็จะสวยเป็นพิเศษ สวยงามมาก เจลเราคงจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะอยู่ใต้นี้อีกทีนึงกดลงไปก็จะไม่เจอนะครับ เพราะว่าเจลจะอยู่ช่วงบริเวณแถวนี้ จะนุ่มๆ ตรงนี้จะแน่นกว่า เอาโซหนามาก เดี๋ยวจะไปลองวิ่งกันดู ต้องขอบคุณ เพื่อนที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ขอบพระคุณมากครับ